เขาบอกว่าถ้าหากสมมุติว่า สินค้าเนี่ยมันยังไม่ล้าสมัย เคสที่หนึ่งก่อนนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยยังไม่ล้าสมัย วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต ห้ามคิดหรือตีว่าล้าสมัยด้วยทั้งสิ้น ถ้าตากทั้งก้อนเนี่ยยังขายได้ราคาปกติอยู่ วัตถุดิบข้างในห้ามปรับลดมูลค่าเด็ดขาด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสินค้ามันมูลค่ามันลดจริงๆต่ำกว่าราคาทุนจริงๆวัตถุดิบเหล่านี้คุณต้องไปตีด้วยราคาเปลี่ยนแทนถ้าเกิดคุณเอาไปขายเนี่ยหรือไปซื้อมาเนี่ยราคาเป็นเท่าไหร่คือห้ามตัดยังไม่ให้ไปลดมูลค่าทันทีอ่ะต้องไปเช็คก่อนว่าวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า นี่คือมาตรฐานกำหนดไว้ให้นะครับสำหรับทางการบัญชีนะสำหรับทางการบัญชีถ้าหากสมมุติว่า มูลค่ามันหายไปจริงๆต่ำกว่าราคาทุนจริงๆขายได้น้อยกว่าราคาทุนแล้วกันผมใช้คำง่ายๆนะ ทางบัญชีบอกว่าให้รับรู้เป็นต้นทุนขายไปเลยครับ นี่คือตัวใหม่นะครับ บทบัญญัติใหม่เมื่อก่อนให้บันทึกเป็นขายและบริหารครับแต่ตอนนี้ให้กลายเป็นต้นทุนขาย นี่คือหลักการบัญชีครับถ้าของหาย ก็ถือเป็นขาดทุนในการขายครับ คราวนี้ เรามาดูครับ ภาษีว่าไง ทางบัญชีบอกว่าคุณปรับไปเลยให้ถูกต้องตามหลักการบัญชี แต่ภาษีไม่ให้ครับ เผลอๆของที่คุณหาย ช่วยกรุณาตีเป็นรายได้ด้วย สวยเข้าไปอีก ของหายไม่พอสรรพากรบอกว่าของหายไม่ได้ ตีเป็นรายได้ด่วน นี่คือสิทธิ์ที่ประมวลรัษฎากรให้ครับ ให้สิทธิ์เราเลยว่าคุณต้องมีรายได้มากกว่านี้ นะครับนี่คือสิทธิ์ที่เขาให้เรา อยากทำให้มันเป็นค่าใช้จ่ายได้ ก็ต่อเมื่อ เราไปปฏิบัติตามป 58/2538 ครับ คืออะไร ส่งจดหมายไปแจ้งสรรพากรครับ ว่าสินค้าคุณชำรุดเสียหายขาดหาย ถูกขโมย และถ้าเสียหายเสื่อมสภาพ ช่วยไปตามเขามาตรวจหรือไปให้ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตมาเซ็นรับรองว่าของมันหายจริง นี่คือป 58 สิทธิ์นี้กว่าจะได้มากว่าจะตัดเป็นค่าใช้จ่ายได้ใช้เวลานิดนึงครับ คราวนี้มาดูเรื่องที่เราเจอประจำที่ดินอาคารและอุปกรณ์ หลักการมีเพิ่มเติมครับมีเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับต้นทุนเริ่มแรกเนี่ยให้บันทึกไปในทุนที่คุณจ่ายเงินไปแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเข้ามาก็คือว่าถ้าหากมีเรื่องของการรื้อถอนขน ย้ายนะครับ ให้เอาราคาเหล่านั้นเป็นราคาทุนด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักสำคัญที่บอกไว้แล้ว ถ้าหากมีอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงกันอยู่รวมอยู่หลาย ๆ ชิ้น อายุการใช้งานไม่เท่ากัน ประโยชน์ต่างกัน ถึงแม้คุณจะจ่ายตังไปก้อนเดียวในการให้ได้มันมา คุณต้องแบ่งปันค่าใช้จ่ายครับ แยกส่วนออกมา ผมยกตัวอย่างไปแล้ว ไปซื้อคอนโดมิเนียมมาทั้งตึกเลยนะครับอพาร์ตเมนต์แล้วกันอพาร์ตเมนต์ทั้งตึกเลยมีลิฟต์ด้วย มีระบบเอามีลิฟต์ก็พอนะ ไปซื้อมา 10 ล้านบาทมีลิฟต์ด้วย มาตรฐานตัวเดิมคุณก็คือตี 10 ล้านบาทเป็นอาคารนั่นเองครับ แต่มาตรฐานตัวใหม่ไม่ได้ครับ 10 ล้านช่วยตีหน่อยเป็นลิฟต์กี่บาท และอาคารกี่บาท ยุ่งยากขึ้นนิดนึงครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำที่ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ แยกส่วนประกอบสิ่งนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับ อะไหล่สำคัญที่ใช้ในการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแทนเครื่องจักรนั้นๆ ถือเป็นสินทรัพย์ถาวรครับ ไม่ใช่สินค้าคงเหลืออย่างเช่นในอดีตนะครับ อะไหล่ที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนแทนเนี่ยไม่ใช่สินค้าคงเหลือแล้ว แต่มันจะกลายเป็นสินทรัพย์ถาวรที่ต้องคิดค่าเสื่อมราคาด้วย ซื้อเครื่องจักรมาตัวหนึ่ง มันต้องมีมอเตอร์ มองว่าเครื่องจักรมีมอเตอร์ชิ้นใหญ่อันหนึ่งแหละครับ ถ้าคุณไปซื้อ spare มอเตอร์เอาไว้ชิ้นหนึ่ง มอเตอร์ถือเป็นสินทรัพย์ถาวรนะครับ คิดค่าเสื่อม ไม่ใช่เป็นอะไหล่ที่ถือเป็นสินค้าคงเหลือดังเช่นในอดีต นี่คือส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอะไหล่ชิ้นใหญ่ๆที่ซื้อมาแล้วพร้อมใช้งานเนี่ย อันนั้นถือคิดค่าเสื่อมเลยครับนะ อายุการใช้งานนะครับ ให้เปิดให้เปลี่ยนให้ประเมินสม่ำเสมอทุกปีนะครับ อนุญาตให้ใช้มูลค่ายุติธรรมได้ถ้าเกิดปัญหาได้ง่ายๆนะครับ ค่าเสื่อมราคาเนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ประกอบการนิดนึงนะครับว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ผมเข้าใจว่านักบัญชีเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาให้นะครับ ทางมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้เสียตังค์นะครับ ผมพูดอย่างนั้นเถอะมันเกิดขึ้นจากว่าเราเสียตังค์ไปแล้วก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเพื่อซื้อของมา ผู้ประกอบการมักจะคิดว่าเนี่ยมันคือรายจ่ายของฉันไปแล้ว แต่ในทางบัญชีเนี่ยเราถือว่านั่นไม่ใช่ค่าใช้จ่าย มันถือเป็นสินทรัพย์ พอคุณได้มาเนี่ยมันต้องทยอยค่อยๆตัดเป็นค่าใช้จ่ายตามอายุการใช้งาน มันเลยออกมาเป็นเรื่องของค่าเสื่อมราคาที่นักบัญชีมักจะใช้พูดกันนะครับ อันต่อไปก็คือว่าเปรียบเทียบหลักบัญชีกับหลักภาษีนิดหนึ่งคราวนี้ต่างกันยังไงบ้าง หลักบัญชีบอกว่าถ้าสิ้นสุดการอายุการใช้งานไม่ได้ใช้เมื่อไหร่เนี่ยให้หยุดคิดค่าเสื่อม แต่ภาษีให้หยุดคิดเมื่อคุณเหลือบาทเดียว ห มูลค่าเหลือบาทเดียว หมายความว่าคุณเลิกใช้โต๊ะนี้ไปแล้ว บัญชีหยุดคิดแล้วนะห้ามคิดแล้วแต่ภาษีคิดไปเรื่อยๆเด็ดกว่านั้นอีกครับ แม้ของชิ้นนั้น จะไม่เหลือซากให้เห็นแล้ว บัญชีเลิกคิดไปแล้วถูกไหมเลิกคิดไปนานแล้วตามหลักความรู้สึกอะ ไม่ต้องบัญชีหรอกแค่หลักความรู้สึก ของมันหายไปแล้วมันเจ๊งไปนานแล้ว เราผู้ประกอบการเองอะเรายังไม่คิดว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อยๆเกิดขึ้นแล้วไม่มีแล้ว แต่สรรพากรบอกว่าต่อให้มันไม่อยู่แล้วอะตราบเท่าที่มีอยู่ในทะเบียนคุณแล้วยังไม่เหลือบาทเดียวคุณต้องคิดไปเรื่อยๆนี่คือสรรพากร นะครับ อายุการใช้งานตามหลักบัญชี ให้พิจารณาตามจริง หลักภาษีกำหนดให้เรียบร้อยแล้วครับพรกฉบับที่145ที่ดินไม่ให้คิดค่าเสื่อม อาคารให้20ปี สินทรัพย์ทั่วไปให้ 20% สรรพากรให้คุณแค่นี้ครับ อย่าคิดพิสดารกว่านี้ อาจจะมีกำหนดออกมาเพิ่มเติมนิดหน่อยคอมพิวเตอร์ให้ใช้3ปี แต่สรรพากรให้คุณใช้แค่นี้ แต่มันอาจจะไปขัดกับหลักบัญชีก็ได้บัญชีก็จะบอกว่ารถคันหนึ่งครับสรรพากรให้ใช้5ปี เอาความเป็นจริงบางคนก็ไม่ได้สะดวกขนาดเปลี่ยนรถทุก2ปีหรือทุก5ปีอาจจะใช้นานกว่านั้นแล้วสภาพมันยังใช้งานได้นานกว่านั้นน่ะ ตามบัญชีบอกว่าคุณต้องพิจารณาตามจริงแต่สรรพากรให้5ปี บทสรุปคืออะไรรู้ไหมครับสุดท้ายเวลาคนทำบัญชี ก็ถ้าในเมื่อมันไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากมายนัก5ปีก็ไม่น่าเกลียดนักบัญชีก็จะใช้ตามสรรพากรไปเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องต่างกัน ก็ไม่ต้องมาต่างกันให้มันวุ่นวาย บางอย่างโอเคยอมรับ5ปีมันก็อาจจะดูเวอร์ไปหรือไม่พอ ก็เป็นไปได้แต่ในเมื่อมันไม่ได้เป็นเงินที่จ่ายไปโดยผู้ประกอบการอยู่แล้วก็อิงเป็นหลักเดียวกันไปเลยแล้วกัน ไอ้ที่พวกเราเห็นอยู่นะครับสำหรับนักบัญชีเนี่ยที่ทำกันอยู่เนี่ยในทะเบียนสินทรัพย์ที่เห็นอยู่เนี่ย นั่นคือทำตามหลักสรรพากรนะ ไม่ใช่ทำตามหลักบัญชี ถ้าหลักบัญชีจริงอ่ะคุณต้องไปจ้างวิศวะ มาประเมินทุกปีแล้วคิดค่าเสื่อมให้ถูกต้อง ว่าอาคารคอนโดโรงแรมเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเหลืออายุการใช้งานกี่ปี แล้วพอทำแล้วเนี่ยค่าเสื่อมราคาที่คุณคิดได้จะต่างกับสรรพากรทันที ต่างแล้วก็ต้องมาทำการปรับปรุงตอนคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลให้เหมือนกันตามหลักภาษี นะครับ อันหนึ่งนี่ก็สำคัญครับ มูลค่าคงเหลือที่ขายเป็นต้นทุนทั้งจำนวนได้ ก็คุณขายสินทรัพย์อะครับมันก็ต้องเป็นต้นทุนถูกไหม แต่สรรพากรบอกว่าสำหรับรถยนต์นั่งไม่เกิน10คนเนี่ย ถ้าคุณไม่ใช่กิจการให้เช่ารถยนต์น่ะ คุณต้องเหลือมูลค่าซากไว้ล้านหนึ่งครับ คุณต้องเหลือมูลค่าสร้างในส่วนที่แบบมันเกิน1ล้านบาท คุณซื้อรถมาราคา3ล้าน รถยุโรปอย่างดีเลยสรรพากรให้คุณคิดค่าใช้จ่ายได้แค่1ล้านบาท2ล้านบาทห้ามใช้ นี่คือสิทธิ์ที่เขามอบให้เรา สิทธิ์ที่เราต้องบอกว่าสิทธิ์ที่เขาจำกัดแก่เรา ไม่ใช่ว่าคุณซื้อมา3ล้านแล้วตัดเป็นค่าใช้จ่ายได้3ล้านไม่ใช่เขาให้คุณตัดได้แค่ล้านเดียว นะครับ และไม่ว่าคุณจะขายรถคันนั้นไป ยังไง2ล้านบาทก็ห้ามใช้เป็นค่าใช้จ่าย ยกเว้นคุณทำกิจการเช่ารถเขายอม นะครับให้ตัดเป็นค่าใช้จ่ายได้ตอนขาย นะครับ อันที่3นะครับอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนก็คืออาจจะซื้อที่ดินมานะครับเพื่อจะเอาไปสร้างตึกต่อหรือขายต่ออันนี้เนี่ยโดยหลักการก็จะเหมือนกับที่ในทางสรรพากรนะครับเขาก็กำหนดเพียงแค่ว่าในเรื่องของการโอนนะครับให้โอนมูลค่าที่คุณซื้อมานั่นแหละที่บันทึกบัญชีอยู่เนี่ยจะโอนไปเป็นสินค้าจะโอนไปเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ให้ใช้โอนตามราคาที่คุณบันทึกอยู่ก่อนโอนนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของทางบัญชีนิดนึงนะครับ ต้นทุนในการกู้ยืมนะครับอันนี้ก็หมายความว่าอะไร